มาครับวันนี้ลูกค้ารับรถอีกแล้วนะครับ หลังปีใหม่นะครับ บอกเลยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ ว่าทำไมถึงเลือกซื้อกับ เอ เค Car แล้วรู้สึกยังไง กับการซื้อรถกับ เอ เค Car นะครับมา ไอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์เบาๆนะพี่
เบาครับผมได้ครับ
เบาๆเลยเบาๆเลย
เบาๆเลยนะครับเนาะ
ครับผม
พูดบอกค่อยเก่งจังเลยนะครับ
จากใจเลยพี่จากใจเลยจากใจเลยรู้จัก
จากใจเลยนะครับเนาะ ได้ครับ
เอ เค Car ได้ไงพี่
ผมศึกษา มีดูใน TikTok ครับ
ดูใน TikTok โอเคดูการไลฟ์สด
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหดูผมด้วย
พอดีเห็นดูพี่ด้วยครับ
ครับผม
ครั้งแรกที่ดูก็ประทับใจครับ
ประทับใจ
คือพูดจริงใจเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
พูดตรงไปตรงมาครับ
มาแล้วตรงปกไหม มาแล้วเหมือนที่ผมพูดไหม
ตอนแรกมายังยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับแต่ได้มาเจอได้มาสัมผัสตรงปกเลยครับ
ครับ ตรงปกเลยนะครับ
คือประทับใจคือหนึ่งการใส่ใจ
ครับ
สองคือการติดต่อหลังบ้านครับ เวลาเราเลือกรถแล้วติดต่อหลังบ้านตลอดเวลาครับ
คือน้องๆเขาทักหาตลอดใช่ไหมครับทีมงาน
ใช่ครับชอบมากครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่
ครับ
ขอบคุณมากเลย รู้สึกไงกับการซื้อรถครั้งนี้
ผมมาดูรถครั้งแรกก็ประทับใจแล้วครับ
คือผมจำได้ว่าตอนที่พี่มาครั้งแรกอ่ะ คือแบบ รถเพิ่งมาเลย
ใช่ครับ
ยังไม่ได้เก็บริ้วรอยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ครั้งครั้งแรกมาคือเห็นรถเดิมๆทุกอย่างนะครับ
อ่า เห็นเดิมๆทุกอย่างเลยแล้วพอเก็บแล้วเนียบไหมครับ
ใช่ครับ มาดูวันนี้ก็โอ้โห
ยาวับ
สุดๆครับ เหมือนออกรถใหม่เลยครับ
เหมือนออกรถใหม่เลยครับโอ้โห
ครับ
ขอบคุณมากเลยพี่
ครับ
ผมขอสั้นๆ พี่ก็เก่ง ผมก็เก่งตอนนี้
<laughs>
มีอะไรฝากบอกคนที่กำลังมองหารถสวยๆอยู่ครับ
มาเลยครับแล้วคุณจะติดใจครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับไอ้เฮงๆรวยๆโชคดีมีชัย
ขอบคุณครับ
มีอย่างที่ผมดูแลบอกได้เลยนะครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากเลยครับครับผม